สวัสดีครับก็จะพามาชมนะครับ ความสวยงามของ โฟร์ เค บวก Blu-ray หนังฟอร์มยักษ์อีกเรื่องหนึ่งนี่คือ Furiosa ครับ A Mad Max Saga นะครับอ่าอันนี้เป็นตัวเวอร์ชัน Digibook นะเป็นแพ็กเกจ Digibook หน้าปกก็จะเป็นภาพเป็น lenticular นะครับเป็นเป็น โฟร์ เค บวก Blu-ray บวก booklet นะครับอันยาเทเลอร์จอยแล้วก็คริสเฮมเวิร์ดนะครับอ่าด้านข้างนะครับเป็น โฟร์ เค Furiosa A Mad Max Saga นะครับของค่ายวอร์เนอร์นะครับเป็นแผ่นนำเข้านะครับด้านหลังก็เป็นภาพนักแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเป็น special feature แล้วก็เรื่องราวคร่าวๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเครดิตของทีมผู้สร้างนักแสดงนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นความยาวนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นาที แล้วก็จะบอกว่าจะชมภาพยนตร์ โฟร์ เค ได้ยังไง โดยใช้จอ โฟร์ เค ที่รองรับ เอช ดี อาร์ เครื่องเล่น โฟร์ เค แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ Category สองจุดศูนย์ นะครับ มาดูที่สเปคของแผ่นบ้างนะครับอาจจะเป็นตัวโอ้มืดๆหน่อยนะครับ ระบบเสียงแผ่น โฟร์ เค นะครับ ระบบเสียงที่ให้เป็น Dolby Atmos นะครับ แล้วก็มีขีดว่า Dolby ทู เอช ดี นะครับ ก็คือถ้าไม่มีภาคถอดรหัส Dolby Atmos ก็ชมเป็น Dolby ทู เอช ดี ได้นะครับ ไม่มีเสียงไทยไม่มีซับไทยให้นะครับอ่าส่วนสเปคของแผ่น Blu-ray นะครับอ่าภาพเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ระบบเสียงก็เป็นอังกฤษ Dolby Atmos เช่นกันนะครับ ไม่มีเสียงไทย ส่วนซับไตเติลเป็นซับอังกฤษไม่มีซับไทยนะครับอ่าสลิปนะครับเป็นแบบ C card นะครับมีพับหัวอย่างเดียวนะครับไปดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็น booklet ที่แถมให้ครับ เป็นเหมือนเหมือนสมุดภาพอะครับโอ้ครับสวยอยู่นะครับ เป็นภาพฟูริโอซ่านะครับอ่า Praetorian Jack นะครับอันนี้เป็นตัวที่ช่วยฝึกฟูริโอซ่านะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าใน booklet สวยงามแค่ไหนมีอะไรภาพแบบไหนบ้างนะครับอืมเป็นกระดาษ art นะครับ art มันนะครับ สวยอยู่อืมโอ้ภาพสีจัดเลยทีเดียวนะครับเดเมนตัสนะครับ teddy bear อืมภาพนี้สวยอืมอืม Immortan Joe นะครับ แล้วก็วอร์บอยนะครับ ดูที่แผ่นนะครับ แผ่นแรกเป็นแผ่น โฟร์ เค นะครับ ที่อยู่หน้าหน้าแผ่นนะครับ มีอยู่สามวงนะครับ เป็นแผ่นที่บรรจุได้ หนึ่งร้อย จี บี นะครับ อีกแผ่นหนึ่งนะครับ เป็นแผ่น Blu-ray นะครับ ที่ดูด้านหน้าแผ่นมีอยู่สองวงครับ เป็นแผ่นที่บรรจุได้ ห้าสิบ จิกนะครับ ถาดใส่แผ่นมีสองช่องนะครับ เป็นช่องเป็นถาดแบบดิจิเทนะครับ เป็นกล่องแก้วตกแตกนะครับตัวนี้ อ่าทีนี้คือปก หน้าปกหลังเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมพา ตัวนี้ผมมาแกะให้ท่านได้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านต้องรอชมคลิปเต็มๆที่ผมจะแกะพร้อมชุดกล่อง steelbook นะครับอ่าจะเป็นรีวิวเต็มนะครับ นี่ให้ชมตัวภาพแพ็กเกจก่อนนะครับ ขอบคุณครับ